แต่เรื่องที่พูดได้แน่ๆแบบไม่มีกักเลย 14 กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์นะครับกับ
อ่า
อืม
ละครที่หลายคนรอคอยครับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซมาแล้วตอนแรกจ้าบอกเลยว่าสนุกเข้มข้นแน่นอนนะครับผมนอกจากเคมีของเข้มกับมุกดาแล้ว
อืม
นิวจะบอกว่ามีอีกคู่หนึ่งที่แฟนๆต้องรอดู
อืม
คือคู่นี้เลยนะฮะที่จะมาสร้างสีสันความสนุกน่ารักน่าหยิกนะฮะสำหรับพี่เบนสันติราษฎร์แล้วก็น้องมะเหมี่ยวพรชดานั่นเองเดี๋ยวพี่เบนเนี่ยเขาจะมารับบทแบบว่าเลขาหนุ่มสุดเนียบนะเขาจะมาตามจับผิดพระเอกกับนางเอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันจริงหรือเปล่า
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นนะฮะเนินหมาน้อยเตรียมลุกเป็นไฟได้เลย
อ่า
เนิมหมาน้อยคอยรัก
ใช่นะฮะแล้วก็ยังมีมะเหมี่ยวพรชดาอีกด้วยนะครับผมคนนี้เนี่ยเขาเป็นน้องสาวในเรื่องนะเป็นน้องสาวที่อยู่ในละแวกบ้านเข้ม
อ่า
เขารักพระเอกแบบพี่ชาย
อืม
อ๋อ
มีอะไรช่วยเต็มที่
อ๋อ
ที่สำคัญเนี่ยนอกเรื่องเนี่ยทั้งมุกดาแล้วก็มะเหมี่ยวเนี่ยเขายังเป็นแบบว่ารุ่นพี่รุ่นน้องการประกวดมิสทีนมาด้วย
อื
อ่าใช่สิ
ม
เพราะฉะนั้นความสนิทเขาเต็มที่แน่นอนเลยครับผม
แล้วเบนกับเข้มก็โอ้โห
เขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อ่า
เป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันผู้จัดการเดียวกัน
สนิทแก๊งเดียวกันนะฮะเดี๋ยวมาตามดูกันดีกว่านะฮะว่าคู่นี้เนี่ยเขาจะสนุกกันแบบไหนแต่บอกเลยว่ามีคนทันมุกไม่ทันอยู่หนึ่งคน
คือ
คุณเบนนั่นเอง
น่าตลอดเลยเนาะตลอดเลยเนาะ
เขาแบบ นิ่งๆโอป้า
แล้วยิ่งไปอยู่อะไรกับเข้มกับยูโรนะคือแบบว่าเหมือนแบบตามไม่ทันอ่ะเออก็ดูตลกดีเหมือนกันนะเออ
อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันดีกว่านะฮะว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะตามเข้มทันหรือยังครับพี่เบนฮะ
เราก็จะนิ่งๆเนียบๆสุขุม
อย่าไปชมค่ะแค่นี้เขาก็เหลิงละ
ใส่ตัวเองลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็น character ครึ่งหนึ่งฮาไหม
ฮ่า
เป็นฮาแนวแบบไม่ทันเขาแล้วแบบฮะอะไรอย่างเงี้ย
หาเวลาบู๊อ่ะคือเวลาเจอสถานการณ์อะไรที่แบบเราต้องต่อยต้องบู๊ต้องอะไรอ่ะปกติจะต้องเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ผม ใช่
แต่เรื่องนี้เราเป็นคนบู๊แล้วเขาจะต้องแบบ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเรื่องนี้ผมก็สบายหน่อยผมก็จะแบบฮะฮะหูเก่งจังหู
โดนผลัก แต่ว่าทุกๆอย่างเขาจะเล่นกันเต็มที่แค่ไหนสุดท้ายก็ต้องมาจบที่หน้าพี่เบนนะ
เป็นเรื่องราวในตำนานมากเรื่องนี้
เออ
อืม
เขาเมาส์กันที่กองเขยบ้านไร่นะว่าไม่ว่าใครจะเล่นอะไรก็ตามแต่จะ
ว่า
drama จะตลกกันนะทิ้งท้ายพี่เบนจะเอาไปกิน
อืม
<laughs>
ยืนนิ่งๆแล้วหล่อเลย
เออหล่อเลยหล่อสุด
นะฮะแต่จะหล่อขนาดไหนรอชมกันได้ตอนแรก 14 กุมภาพันธ์นี้นะฮะสำหรับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับผม
อืม